โอ้โหครับ นี่ มุมนี่ป้าที่โต สอนตึกอาคารมันได้พี่น้องเอ้ยเมืองไทย เบิ่งถนนฟุตบาท มุมนี่สวยงามอหลีพี่น้อง ถนนฟุตบาทนี่ โอ้ประเทศมองเฮ มองกั้นมองต้นไม้หรือว่าให้คนนั่งวะ ป้าที่โตพี่น้องเลย กล้องวงจรก็หลายหลายพี่น้อง เมืองที่ นี่แหละเมืองที่ มีความปลอดภัยนะครับ มีความปลอดภัยนะดูกล้องวงจรนะครับ มีทุกจุดนะครับ อาทิโท
เดียว
บ้านมามิดนี่โบโทเบิดเมืองปากเซ่เนี่ยก็บ่มีเด้อครับ เบิดประเทศลาวนี่ฮอดทั่วประเทศลาวมีกล้องวงจรพอ50ตัวอยู่บ่มามิดว่านะจริงๆมามิดบ่ได้เว้าเล่นเด้อพี่น้องเอ้ย บ่มีอีหลีกล้องวงจรนะแต่ว่าประเทศไทยเบิ่งแหน่มีทุกจุดเนี่ย สะออน อ่ะ พอแม่จักสิย่างไปฮอดไสบ่แม่ก็บ่รู้นะ เดินไปเรื่อยๆครับ แต่ว่าชมบรรยากาศความสวยงามของ ถนน หลังสวนพี่น้องเอ้ย ถนนหลังสวนป้าโตสูงเตวเร็วเลย <laughs> ป้าที่โต โอ้โห พูดนะ มุมนี้ครับ ถือว่าเดินชม ครับ โอเค มุมนี้สวยงามเลยมุมนี้ แต่ว่าคลิปนี้บ่มีผ้าเดิน ชมตึกเมืองไทยแล้วกันนะครับ เข้ามาเลยลุงมุนเข้ามาเลยรถ นะครับ นักท่องเที่ยวเดินเยอะครับ สวยงามจริงๆครับมุมนี้ ว่ามิดบ่แน่ใจว่ามิดจะเดินไปถึงจุดใด โอ้ อันนี้เป็นรถอิหยังเกาะอิหยังเกาะรถหุ้มเกาะวะ ผมไม่เคย โบเบนวะ
รถคือดีคืองามแต่รถนะ
เออ
ใช้งานได้อยู่บ่
ได้เลยเนาะ
ได้แล้วเนาะ
ได้เลยเนาะใหม่ๆเลยน่ะ เป็นอีหยังก่อพี่น้อง อ๋อโรงแรมเดอะ ดัตเซล ดัตเซลดัตเซดัตเซเดอะดัตเซนะครับ โรงแรม ปาทิโท วันนี้บ่มีสาระเด้อพี่น้องเด้อพามาเบิ่งความสวยงามของเมืองไทยเมืองที่ไร้สายไฟไร้สายสื่อสาร แต่ว่าสายไฟสายสื่อสารเพิ่นจะเอาลงดินเบิดแล้วครับ เอาลงดินหมดเลย เป็นถนนหลังสวน
เดิน เทศ
ถือว่าเดินชมบรรยากาศนะเผื่อ มีใครสนใจอยากมาเดินนะครับเดินชม บรรยากาศสวยๆแบบนี้ครับ บ่าวมิตรไม่รู้หรอกว่าจะเดินไปเนี่ยมันจะทะลุถึงไหนครับบ่าวมิตรก็ มาแบบมั่วๆเลยนะครับ มาแบบมั่วๆแล้วก็เดินแบบมั่วๆสุดยอดสุดยอดครับสวยงามจริงๆครับ เห็นบ่พี่น้อง แต่ละจุดแต่ละหม่องเนี่ยป้าที่โท
ตึกนี่แท้มาสูงแท้
เออ เกินเกินเกิน
สูงมาก
ครับ นี่ชาวต่างชาติเดินหลายนะครับ ป้าที่โท มุมนี้เนี่ย สวยงามดีเหมือนประเทศญี่ปุ่นนะครับ เป็นเมืองที่ไร้สายไฟ
เยี่ยมมาก เป็นอากาศ เทศ ท่านผู้ชม เป็นภาพเรื่องท่องเที่ยว โอ้ โห งานพิเศษ จากมา เมืองไทยเลยครับ บรรยากาศ ก็แบบในเมือง
นะครับ หน้า รถมาจากโน่นน่าจะมุ่งหน้าไปมาแต่ สยามครับ มาแต่สยาม
นี่อาเซีย
โอเคท่านผู้ชมมาเม็ด จะขอจบคลิป ไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณ FC ทุกท่านฮะ ที่กดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจบ่าวมิตรนะครับ